สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ ผมไปเล่นโซโล่มาแล้วผมก็อยาก จะมาแนะนำ เซตสายโซโล่ที่ น่าจะดีที่สุดแล้วปะในตอนนี้นะครับเท่าที่ผม เล่นมานะ เกิน 70% เลยนะ เกิน 70% เลยสำหรับเซตนี้นะ อันแรกคือ perk ก่อน perk 4 perk อะที่ผมใช้อะถ้าทุกคนตัดตายยากออกไปอันเนี้ย แล้วก็แล้วแต่นะ ถ้าทุกคนอยากใช้ perk อะไรก็แล้วแต่ทุกคนอีกหนึ่ง perk แต่ ที่ควรจะมีเลยคือ3 perk นี้ ในสายโซโล่โอกาสรอดเนี่ยมี3 perk เนี้ยโอกาสรอดของคุณแม่งเกิน 70% เลยเว้ยเท่าที่ ผมเล่นนะ perk แรกนะครับ ที่ผมจะแนะนำคือบิดเบือน บิดเบือนเนี่ย ทุกอย่างที่ killer ทำแล้วจะเห็นออร่าเรา เราจะไม่เผยออร่าให้ killer เห็นครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิว เปิดตู้เห็นออร่า ทืบเครื่องเห็นออร่า เสาขาวช่วยเห็นออร่า คือแม้กระทั่งไมเคิลขั้นหนึ่งที่ส่องทะลุกำแพงแล้วเห็นออร่าก็จะไม่เห็นเอาง่ายๆคือทุกอย่างที่เห็นออร่า killer จะไม่เห็นเรานะครับ เนี่ยคือ perk นี้เริ่มเกมมาเนี่ยมันจะมีให้เรา3โทเค็นนะครับ เริ่มเกมมาจะมีให้เรา3โทเค็นสมมติว่ากดเริ่มเกมมาปุ๊บ มาเป็น Nurse และเห็นมี9วิ9วิก็คือจะเห็น sur ทั้งหมด4คนที่อยู่ใน map แต่ถ้าเรามี perk เนี้ย เขาจะเห็นแค่3จะไม่เห็นเรานะครับ มันจะไม่เห็นเรา แล้วก็โทเค็นจาก3โทเค็นก็จะลดไป1โทเค็นไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ killer ทำแล้วทำให้เห็นออร่าเราเนี่ย แล้วเรา จะเผยออร่าเนี่ยโทเค็นจาก perk นี้จะลดไปทีละ1บาร์บีคิว เปิดตู้แล้วเห็นออร่า ด้วยเสาขาวเห็นออร่าอะไรพวกเนี้ย คือโทเค็นมันจะลดไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเก็บโทเค็นจากไหนมา ใน perk นี้นะครับ ก็คือเราต้องไปอยู่ในเสียงหัวใจของ killer นะครับ มันก็จะ cooldown เก็บโทเค็นไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ คือฆาตกรจะไม่เห็นออร่า กับรอยขีดข่วนคือรอยเท้าของเรา10วิในขณะ perk ทำงาน รอยเท้าก็ไม่เห็นนะครับ ออร่าก็ไม่เห็นนะครับ ถ้า perk ทำงานโทเค็นหมดปุ๊บเราก็จะไปเก็บ โทเค็นจากเสียงหัวใจของฆาตกรนั่นเองนะครับ30วินะก็จะเพิ่มมาเป็น1โทเค็นนะครับแต่จะเก็บได้แค่3โทเค็นนะจะไม่เกินนะครับ perk นี้ก็ถือว่าดี ถ้าเปรียบเทียบ perk นี้นะครับกับ perk ของลอรี่ผมว่า perk นี้ดีกว่า perk ลอรี่อันนี้ killer จะไม่เห็นเราแค่ท้ายเกมนะ แต่อันนี้จะไม่เห็นเราตั้งแต่ อยู่ในเกมเริ่มเกมเลยจนแบบ คือง่ายๆจะไม่เห็นเราเลยดีกว่า ถ้าเรามีโทเค็นอยู่นะครับ เปรียบเทียบกับลอรี่ perk นี้ผมว่า อันเนี้ย perk นี้ดีกว่าเยอะครับดีกว่าเยอะนะแนะนำเลย perk นี้ perk ที่2คือ perk ใหม่เลย perk ของตัวใหม่ล่าสุดเลย ภูมิปัญญาแห่งสายหมอกคือ perk เนี้ย เวลาเราปั่นไฟแล้วกด skill check โดน300คือ perfect อ่ะปุ๊บจะเห็นทำให้เราเห็นออร่าของฆาตกรเป็นเวลา6วิ นะครับสมมติว่านั่งปั่นปุ๊บ skill check มาเรากดโดน300ปุ๊บเด้งเลย6วิ เด้งไปมา4วิ skill check ใหม่แล้วเรากดโดนปึ้งมันก็จะไป cooldown นับ1ใหม่ก็เพิ่มเป็น6วิใหม่ skill check มาบ่อยๆแล้วเรากดโดนยิ่งดี perk นี้นะครับจะทำให้เราเห็นออร่าของฆาตกรไม่ว่าเขาจะไปตรงไหนคือเราสามารถจะคุมเกมได้นะครับเราสามารถจะคุมเกมได้สมมติว่า เราเจอหย่อยเฝ้า เราเจอหย่อยเฝ้าเราไปโซโล่เราเจอหย่อยเฝ้าเพื่อนอยู่แล้วเราปั่นอยู่โอ้โหอย่างเงี้ยเราช่วยไม่ได้แล้วไปก็เสียเวลาอะไรเงี้ยเรานั่งปั่นเลยครับเราเห็นอยู่แล้วด้วยว่าเขายืนเฝ้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่อาจไม่แต่ perk นี้จะไม่เห็นกับ พวกไมเคิลที่ขั้นหนึ่งอยู่หรือว่าวินวอล์กที่อยู่ใน phase หรือว่าก็พวกซาดาโกะที่ยังอยู่ใน phase อะไรพวกนี้อาจจะไม่เห็นนะครับไม่เห็นแต่ถามว่าดีไหมสำหรับ solo perk นี้ดีมาก ต้องบอกเลยว่าดีมากๆครับตอนนี้ผมบอกเลยถ้าใครโซโล่แล้วมี perk นี้นะเราจะสามารถกำหนดเกมได้เข้าใจว่าเราควรไปช่วยหรือว่าเราแบบ เราจะไม่ช่วยเราต้องปั่นเพราะเขาเฝ้าอะไรอย่างเงี้ย perk นี้จะเป็นตัวกำหนดเกมเลยแหละนะในสายโซโล่ผมบอกเลยครับอีก perk หนึ่งคือ perk ของลุงบินนะครับเมื่อเราอยู่คนสุดท้ายของเกมแล้วสมมติว่าเพื่อนตายหมด3คนเครื่องเหลือ2เครื่อง ตอนนี้เราต้องหาท่อแล้วถูกปะเราต้องหาท่อเสร็จปุ๊บ มันจะทำให้เราเห็นท่อในระยะ32เมตรสำหรับ perk นี้นะครับถูกทิ้งไว้ข้างหลังคือเราจะเห็นออร่าของท่อเลยไม่ว่าท่อจะปิดหรือท่อจะเปิดจะเป็นออร่าสีแดงๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปที่ผมเล่นก็แล้วกันนะครับอันนี้ผมไปเล่นมาแล้วนะครับก็เลยมาอัดแบบ บอกว่า perk ตรงไหนบ้างที่มันมีมันดียังไง perk อันนี้ใช้ยังไงนะครับส่วนอีก perk หนึ่งอันนี้ผมไม่รู้ทุกคนจะใช้อะไรอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งผมเอาเซตนี้ไปเนี่ยผมไม่เน้นจุกผมพยายามจะแอบและปั่นและช่วยและทำทุกอย่างคือเราง่ายๆคือทำทุกอย่างเพียงแต่ว่าเรา ไม่เจอ killer ดีที่สุดนะครับไม่เจอ killer ดีที่สุดแต่ที่ผมใช้อ่ะสาม perk เนี้ยแน่นอนอยู่แล้วอีก perk หนึ่งที่ผมใส่ไปคือ ตายยาก อันนี้กันไว้เวลาถ้าเราเจอ killer แล้วเราสามารถยื้อกับ killer ได้ให้เพื่อนปั่นไฟอันนี้ผมใส่ไปกันไว้นะแต่อันเนี้ย perk ที่4เนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนจะใส่ perk อะไรไปนะครับเอาแบบว่าเนียน sprint ก็ได้เนียนๆถ้า killer มาคิดว่าเขาเห็นปุ๊บเราวิ่งเลยแต่คือถ้ามีบาร์บีคิวมีอะไรที่เห็นออร่าเรามี perk นี้ช่วยอยู่แล้วครับเขาไม่เห็นเราอยู่แล้วเนียนนิ่งๆครับบางทีเขาไม่เจอเราไม่เห็นแล้วแต่เราตกใจไปเองอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราวิ่งทำให้เรา เขาเห็นเราอะไรประมาณนี้เนียนครับเนียนปั่นเนียนช่วยแล้วสมมติว่าเพื่อนเล่นไม่ได้แล้วโดนโซนเครื่องโดนอะไรแล้วแบบว่าเราไม่ช่วยเราก็พยายามทำทุกอย่างแค่ ไม่ให้อีกาขึ้นหัวแล้วเราก็ไปหาท่อเอาตอนจบเกมก็แล้วกันนะครับน่าจะง่ายสุดแล้วก็ item ที่ผมเอาไปจะเป็นกุญแจผีนะครับสีแดงดีสุดนะครับเพราะใช้งานได้30วิแล้วผมจะใส่ add-on ไปเป็น เผยออร่าของ killer ในเมื่อเรากดใช้นะครับเรากดคลิกขวาเราจะเห็นออร่าของ killer ในระยะ32เมตรนะครับ แต่ถ้า เราใช้บ่อยอ่ะ ชาร์จของกุญแจมันจะหมดจะทำให้เราเปิดท่อไม่ได้นะเราต้องเหลือไว้นิดสักนิดนึงนะครับถ้าเราจะใช้อ่ะเราสมมติว่าเราเจอ killer เราแอบอยู่แล้วเจอเสียงหัวใจมาดังมากเลยเราคิดว่าอยู่ในระยะ32เมตรเรากดคลิกขวาเลยก็มันจะเห็นออร่าของ killer เลยจะเห็นออร่าของ killer เป็นเซลล์สีชมพูแล้วว่าเขาอยู่ไหนทำให้เราแอบได้เข้าใจป่ะ และอีกอันหนึ่ง add-on ผมจะใส่ไปเพิ่มเวลาเป็น15วินะครับมันก็จะใช้กุญแจได้มากขึ้นชาร์จจะเพิ่มขึ้นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ offering เนี่ยที่มันมีพวกหลุมเกิดบ้านฟ้าหลุมเกิดบ้านใหญ่เนี่ยโอกาสที่ทางเกิดจะอยู่ ในนั้นกระท่อมของฆาตกรเพิ่มมหาศาลพวกนี้อย่าใส่ไป นะผมแนะนำว่าอย่าใส่ไปเพราะเราใส่กุญแจถือไว้ในล็อบบี้เนี่ย killer จะเห็นอยู่แล้วถูกปะ killer จะเห็นอยู่แล้วว่าเราใส่หลุมเกิดตรงนี้ไปนั้นมันแล้วอาจจะทำให้เขาเฝ้าท่อได้เข้าใจป่ะแต่ถ้าท่อมันเกิดไกลกับประตูอย่างเงี้ยเราก็สามารถแอบได้อะไรได้แต่ผมแนะนำถ้าเป็นผมแนะนำนะผมไม่ใส่ไปนะครับผมไม่ใส่ไปเพราะเรามี perk ของลงบินที่สามารถเห็นท่ออยู่แล้วอ่ะ คือเราสามารถเห็นท่อออร่าของท่อแล้วว่าท่อมันเกิดตรงไหนในระยะ32เมตรเราหาเอาดีกว่านะอย่างอื่นเราจะใส่แบบนู่นนี่ไปก็ใส่ด่านใส่ปาร์ตี้ใส่อะไรไปก็แล้วแต่เรานะครับแต่ผมบอกเลยว่า เซต perk นี้กับ item เนี้ยโอ้โห สายโซโล่นี่ บอกเลยว่า ถ้าคุณใช้อ่ะโอกาสรอดคุณแม่ง 70% เลยเว้ยผมบอกให้ รอดจริงรอดจริงต่อให้เราเจอเก่งแค่ไหนถ้าเราแอบแล้วเขาไม่เจอเราอ่ะ เท่ากับเราก็ไม่ได้จุกเราก็ไม่ต้องมานั่งจุกถูกปะ ถ้าเราไม่นั่งเราไม่มาจุกเนี่ยเขาหาเราไม่เจอเขาไปไล่เพื่อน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 พอเพื่อนตายหมดท่อเกิดโอกาสรอดเรามีเยอะมากนะมากมากเลยเพราะเรามีทุกอย่างที่เราเซตไว้อยู่แล้วเพื่อ ทำให้เห็นท่อแล้วเราก็ไปมีกุญแจเพื่อไปไขท่อนะครับเซตเนี้ยผมแนะนำสำหรับสายโซโล่ครับเดี๋ยวไงก็ไปลองไปดูคลิปเดี๋ยวผมใส่คลิปไปด้วยที่ผมเล่นนะแล้วผมไปลองเซตนี้มาผมจะใช้3เซตนี้เป็นหลัก3 perk นี้เป็นหลักรวมถึง perk ตายยากเนี้ยถ้าทุกคนไม่ชอบตายยากอยากเปลี่ยนเป็น sprint เปลี่ยนเป็นไรเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะครับ แต่ที่ควรมีเลยคือ3 perk นี้นะครับยังไงเดี๋ยวไปติดตามคลิปกันได้นะครับเดี๋ยวผมเอาคลิปใส่ไปด้วยแล้วก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับไว้มีเซต perk ที่น่าเล่นและ น่าลองเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ใหม่นะครับยังไงก็ไปดูคลิปนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย เจอเนิร์สละมั้งไอ้นี่ไม่เนมีก็เวเกอร์ว่ะ
เออฆ่าตัวนี้มึง ขอมาฆ่าตัวนี้ก่อน
ล็อกเครื่อง
คอมโบชุดจะตายนะ ไม่มีทางรอด ล้านเปอร์เซ็นต์ บอกไปที่
เราไม่เน้นจุกเราเน้นรอด ยาบิน
ใครถามก็ถามใครวะ
ไล่เพื่อน
ไหนวะถามใครวะ
กดไม่โดนเฉย
พี่โอ้พี่ไป
หัวหมู ไม่เห็นนะ
มันรอ
เนี่ยเพื่อนไม่ไปนี่ก่อนนะ ได้ก็ตอนปั่นเรียบร้อย กลับไปแล้ว อีกคนหนึ่งไม่ได้ปั่นเหรอวะอ๋อนึกว่าไม่ได้ปั่น perk มันดีมากเลยนะทุกคน perk เนี้ยผมบอกเลยนะสายโซโล่ควรมีอ่ะ ไอปั่นเห็น killer เนี่ย ถ้ากด skill check โดนอ่ะ นี่มีคูปสวย เอาเพื่อนอันนี้ อยู่บนกลางเลย
ไม่ใช่ไฮด้าที่ พูดมาแล้วไม่ใช่ไฮด้าหรอ ไฮด้าคือ3 ทุ่มใช่ไหม
ให้สองคนเลยปั่นด้วยกัน
ไฮด้าคือ 3 ทุ่ม รู้ไอ้เหี้ย เอา อาจจะเล่นท่านั้น
นี่ไม่มีใครช่วยหรอ
แชมป์ แสดงว่า damage ที่กูได้แสดงว่า damage ที่กูได้รับจากเจ้ามันก็จะลดลง อันนี้ มุดได้ไหมครับ หลายคนจะมี
ให้เดาไว้
เพื่อน น้องได้ แฟนหนึ่ง แต่ได้คลิป
อยู่ให้เดาไว้ก่อน
เผลอกดออกไอ้สัส
ตรงนี้เลยก็ได้ แค่ไม่ให้เจอคอดิต คอดิตมันเฟส2เจอเดาไว้ มันน่ากลับเหรอ แต่ว่าจะเทรดเหรอ ผมอยากปั่นก่อนว่ะ แล้วเจอคอเดตแต่ไว้เจ็บเย็ดเคอะไรวะเนี่ยทำไมเกมถึงเป็นแบบนี้ฮัลโหล โอ้เกมช่วยทัน
เดี๋ยวเกิดว่าพี่
ผมต้องปั่นแล้วว่ะ ยังไงก็ต้องเอาให้เสร็จแล้วอ่ะ ผมยังไม่เห็นเลย เปิดประตูล่อเลยครับ ให้เดี๋ยวไว้มันช่วย ทันวะน่ะ ไม่ทัน ปัญหาแต่ไว้ไง อยู่ไหนวะ เจอวะน่ะ เจออก เนี่ยเปอร์เซ็นต์นี้มันดียังไงทุกคนเนี่ยพอเราเหลือคนสุดท้ายแล้วนะ แล้วเรา ปั่นไฟอะไรต่อไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะเราวิ่งหาท่อเลยครับมี perk ลุงบินอะ แล้วเรามีกุญแจด้วย ต่อให้เขาปิดท่อเราก็เปิดได้นะ ผมว่าเล่นได้นะดีเลยอ่ะ ดีเลยดีกว่าเซตเนี้ยสำหรับสายโซโล่อ่ะ ช่วยได้ เนี่ยเห็นปะ อ่ะให้เขาปิดท่อเลย เนี่ย เราเห็นออร่า killer อยู่แล้วใช่ป่ะ เขาเดินหาอยู่แล้ว ถ่ายท่อออกครับ ปื๊ด ไงก็รอด ดีมากเลยนะเซตเนี้ยสายโซโล่ผมว่าดีจัดเลยแค่เราไม่ต้องจูก็ได้เราเนียนเราเดินเกมเราปั่นเรารอช่วยอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ต้องรีบเกมนี้ผมได้ไม่ได้จูกันนะ แค่เจอผมไปแป๊บหนึ่ง32 เมตร จะเห็นออร่าของท่อที่อยู่ใน map ต่อให้เขาปิดแล้วก็จะเห็นว่าเป็นสีแดงๆเมื่อกี้ อันนี้ก็ถ้ากด skill check โดนตอนปั่นไฟ จะเห็น killer 6 วิกด คือถ้ากด skill check โดนกี่ครั้งแม่งก็เด้งต่อเด้งต่อเด้งต่อ skill check ยิ่งมากดโดนยิ่งดี perk เนี้ยผมบอกให้อันนี้ก็บิดเบือนไม่ได้ใช้ เราเจอบาร์บีคิวเราเจออะไรที่เกี่ยวกับเห็นออร่ามันก็จะไม่ทำงาน killer จะไม่เห็นออร่าเราอันนี้ก็ตายยากปกติผมก็ใช้อยู่แล้วประจำแต่สายโซโล่น่าใช้มาก เล่นเนี้ยคือน่าใช้จัด โอกาสรอดสูงอ่ะ <laughs> ไปเจอ Nurse เก่งๆเจอไบค์เก่งๆแล้วเราแอบเนียนๆโดยที่เราไม่ต้องจุกเนี้ยถ้าเพื่อนตายโอกาสรอดเราก็มีนะ เพราะเรามีมองท่ออยู่แล้วแล้วเราก็มีกุญแจด้วยอ่ะ น่าใช้ยิบหายเลยเจนเนี้ยโซโล่อ่ะ